สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC พรานต้นครับผม ก็สิพาออกต่อนกคือเก่าแหละครับผมมื้อนี้ ก็มื้อนี้สิมีพิเศษได้จักหน่อยครับพี่น้อง ก็คือว่านัดกับอาจารย์น้อมครับผมนัดกับอาจารย์น้อมไป เดี๋ยวไปหาอาจารย์น้อมครับผมอาจารย์น้อมสิพาเข้าหมาย ผมเสี่ยวเจ้า บิ๊กตอมาเลยครับเอาบิ๊กตอไปครับผมพี่น้อง แต่ว่าผมสิบอกว่าเป็นนกฝึกครับผมยังบ่ทันได้เคยออกพะเนียดจักเทื่อสั่นยังบ่ได้ขึ้นพะเนียดจักเทื่อเด้อพี่น้อง ว่าเบิ่งปฏิกิริยาอาจารย์น้อมเพิ่นสิว่าจังไดครับผม เดี๋ยวผมสินี่ครับเจ้าบิ๊กต่อ แต่ผมสิบอกว่าเป็นนกฝึกตัวใหม่ครับผมยังบ่ทันได้เคยขึ้นพะเนียดจักเทื่อสั่นเอามาลองเบิ่งครั้งแรก แล้วเบิ่งอาการอาจารย์น้อมเขาสิเป็นจังได <laughs> เอาไป ดูน้ำกันครับผมมันสิเป็นจังไดพูดแล้วครับไปพาไปหาอาจารย์น้อมอยู่บ้านอาจารย์น้อมก่อนครับอาจารย์น้อมแล้วครับอาจารย์น้อมสวัสดีครับ
ครับ
จักอาจารย์น้อมสิพาเข้าไม้ได้เด้อครับมื้อนี้ เอาตัวได้ไป
ไม้แปลกๆยังคืดอยู่นี่คือนกคายไว้ตรงนี้
เอา ยังขึ้นอยู่ครับ <laughs> ผมเก่านกฝึกมากครับพี่น้อง
ก็สิเป็นนกเผือกคือกันละ
<laughs> นกฝึก ว่าได้นี่ก็จะหางหวนได้นี่
เทียนกโอนบักกันโอ้เขาก็ออกมาจากกรงทับก็เลยนกแม่ตอดกินขนเบิดมุนอุ้ยปุ้ยก็เลยออกเลย
โอ่งบ่ โอ้ ขน เจ้า โอ่ง เจ้าโอ่งครับ นกต่อเบอร์หนึ่งของจานน้อมครับผมช่วงนี้พักท้ายขน นกแม่กินขนมาสั่นนะ ไป
แม่กินขนครับ
เอ้ย จักสิไปไม้ได้เด้อครับพี่น้องแต่ว่าแถวนี้มีแต่ พิกัดของจานน้อมเล่นไว้จน <laughs> นกอ้างบ่อ้างน้ำพัน พาไปหานกอ้างน้ำพันมาสั่นครับพี่น้อง
200 เมตรนี่หลักหัว
เอาไป พอกันอยุ่ไม้แล้วครับบาดนี้เป็นจังไดรุ่นน้ำกันครับสีมีไผหมานบ่หมานหอดแล้วครับไม้พี่น้องผ้าหมุนปลาหมุนโคกเข้ามาครับผม
มันแต่เหมือนเป็นเอียง
เอ้ย นี่ครับสภาพไม้ก็ได้ ทั้งนี้มีหัว นี่นกตุดโปดอยู่ครับใบไม้ง่าไม้แห้งนี่แม่นเป็นนกบู้นะ แม่นดิบ่ ครับผมยินเสียงขันนี่นะพี่น้องปู้นตัวนึงกันบีเรื่อยเซินทั้งฝ่ามัน <laughs> เดี๋ยว พี่ก็มีเสียงนกป่าครับพี่น้อง นี่ ครับผม เดี๋ยวผมย่างเซตทั้งนี้แหละครับ <laughs> ผมได้ยินเสียงแล้ว <laughs> เอาแยกย้ายกันใส่ครับพี่น้อง ไปสิมันมันวันนี้นกฝึกเจอนกฝึกเด้อ <laughs> เอาลุยครับผม ผมใส่เชือกบิ๊กตอยพุ่นนะครับพี่น้อง ตัวนี้จานน้อมขึ้นไปใส่ทั้งพุ่นครับผม ไม่แน่ใจว่าใส่ซื้อใดเด้อจานน้อมยางไปพุ่นเลยครับ จานน้อมมาอยู่วอลใดครับผมเจ้าบิ๊กต่อ <laughs> ขันจานน้อมมากก็สิว่านกฝึกแล้วครับพี่น้องตอนนี้ขันแล้วครับผม ขันโยนหาแล้วขันโยนสลับเรียก รอดแต่นกป่าเข้ามา เสียงมาสูงครับผม โอ้ยนั่นก็จะเป็นอย่างเสียงมอเตอร์ไซค์แปดๆอยู่ ในโขง ครับจะน้อม อ้วนแล้วว่ามันขึ้นไปใส่พี่บ่แม่นครับผม พุ่นลอยลงไปแซงไต่พุ่น เขาก็ย่างมา เอารุ่นต่อครับผมเป็นยังไงน้องคันอยู่พี่ครับตอนนี้ ในโคกพี่ ตอนนี้นกป่าเขา สู่ครับ เจ้าเทพนกฝึกของจ่าน้อมครับผม ใส่ไว้นี่พี่น้อง ได้คู่กัน2-3ยกแล้ว เจอหน้าเจอหลังอยู่ครับตอนนี้ คู่เลยคู่อีกแล้ว ส่วนของผมยังปกปกครับผมยังโยนปกปกอยู่พี่น้องทั้งๆยังไม่ลงเข้าไปใกล้อยู่ เอา นกฝึกจ่าน้อมในรุ่นครับผม มึงอาการจ่าน้อมรถวันนี้
วันนี้ครับผมครับ
มีอ่างตัวนึงนะครับพี่น้อง ที่ได้ฟังนี่อ่างสีอ่างหานี่แหละครับผม เอา จากนางลุนอยู่เทียงหน้าดีๆครับพี่น้องจานน้อมใหญ่นกก็ใส่เทียงหน้า <laughs> คนก็เลยจะหนีลงมานางอยู่ขีดินอยู่แบบนี้โอ้ย ตามเจ้าอ่างครับผม จานน้อมอยากได้แห้งตัวอ่างนี่ ยับนกลงมาใส่เถียงหน้าไปเลยโอ้ยของผมนี่นกป่าเขาแล้วเด้อครับ แล้วก็ บ่ได้ยินเสียงนกป่าแต่เสียงนกต่อนี่เป็นเล่งๆครับผมพี่น้องแล้วก็ตอนนี้เงียบ เงียบนี่ย้อนสาเหตุจากอีหยังผมก็บ่จักเด้อ เฝ้ากันมันก็ยังได ซื้อนี่พุ่นล่ะครับ เงียบแล้วตอนนี้ คนตัวนี้โอ้ย คนก็มีบัดนี้พี่น้องเอ้ย ย่างอยู่กลางทง เจ้าของเถียงนาเพิ่นพุ่นล่ะครับผม เอา สงสัยลงมาทางน้ำถนนทางลงมาเนี่ยผมจังได มันเป็นทางผมใส่ติดทางเลยนะครับมันเป็นทางลงยางลงมาแล้ว โอ้มันลัดมันบ่เนาะเฉพาะนกมันขันๆหยุดๆล่ะแม่ ตอนนี้เงียบครับผม ตอนนี้เจ้านกฝึกผมคู่สันๆสามความสี่ความแล้วก็เงียบครับพี่น้อง จะน้อมว่าคือสิบ่พลาดหรอกว่าสันเดี๋ยวผมสิขอเข้าไปเช็คก่อนนะครับเด้อเป็นยังไง พูดแล้วครับผม อยู่นี่เด้อครับเด้อนก เจ้า บิ๊กต่อครับผม คันฟาดบ่มีแล้วพี่น้อง แล้วก็เจ้าบิ๊กต่อบ่ขันมันจะนกป่าตัวอยู่ปลายไม้อยู่ครับตอนนี้ ขันอยู่ เรียกอยู่ นั่น นะครับนกป่าปลายไม้อย่างนั้น อยู่นี่ก็มีตัวนึงครับ นี่ครับตัวนึง เอาเดี๋ยวผมเข้าไปเบิ่ง ตัวนี้ คันฟาดบ่มีแล้วแล้วก็ เงียบครับผมเจ้าบิ๊กต่อ คิดว่าพ่อหนาพลาดครับผมพี่น้องเดี๋ยวผมเข้าไป เบิ่งนกกันเลย คันฝาดบ่มีนะพี่น้องคันฝาดบ่มีครับผม ตอนนี้เบิ่งยังบ่เห็น ยังบ่ดิ้นครับ โอ้ยนกป่ามีออกตัวนึง คือบ่ดิ้น คือบ่ดิ้นพี่น้อง คือบ่ดิ้นบ่ดัน ว้ายเรียบร้อยอีดิ ถึงแล้วครับถึงแล้ว โอ้ขึ้นยังไงล่ะบาดนี้พี่น้องสูงแท้ เรียบร้อยครับผม จัดแล้ว เอ้ยบิ๊กต่อจัดแล้วครับผม บิ๊กต่อเลย เอาทงผลไม้เบิ่งครับเห็นแต่หางพี่บีนะครับพี่น้องอยู่ปลายสั้นนะครับผม ลงมาแล้วครับพี่น้อง โอ้ยบิ๊กต่อครับผมสุดยอด สุดยอดเลยครับบิ๊กต่อ เนี่ย มันแน่ใจด้วยครับเด้อเป็นตัวอ่างลอยมาบ่ แต่ว่าจ่าน้อมยังบ่รู้หรอกครับว่าผมเอาบิ๊กต่อมา <laughs> ก็สิรู้ตอนพุ่นแหละครับเบิ่งคลิปพุ่นแหละครับพี่น้องเอ้ยบิ๊กต่อจัดแล้วครับผม <laughs> เอาเดี๋ยวผมจะปลดอยู่รถพุ่นแหละครับผมอาจารย์น้อมพุ่นละ
โอ้ยโอเค
หอดมองละอาจารย์น้อมปลดให้ครับผมพี่น้อง ฟุกฟุกแม่นบักอ่างได้แม่
โอ้ยบ่อ้างบ่เข้าไปเถียง
ฟุกฟุกได้แม่ เอาแต้มแรกแหกหมานมาแล้วครับพี่น้อง ค้อนแรกก็แหกหมานเลยครับผม อู้ยจะนกฝึกผมก็โผดแต่ว่า คัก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  เอาอาจารย์น้อมปลดให้แล้ว
มุนแบบนี้แล้ว มุนแบบให้ผมปลดนี้แล้ว
ไหนงามอาจารย์เบิ่งดู
โอ้ย หลุดมือซะละ
เอายกป่วยนะอาจารย์ สุดยอดครับผมเอ้ยเอาใส่ถุงใส่ถุง ถุงนี้นะพูดได้อาจารย์ ใส่ถุงไว้นะเอ้ยเอาเดี๋ยวยังเวียนอยู่ครับผมเดี๋ยวสิใส่ขึ้นอีกจักไม่เบิ้ง รุ่นบักอ้างครับผม
บ่หลุดมืออาจารย์
ฮะหลุดกับหลุดตัวเองเลยจำเป็นตัวหลุดก็มีพยานอยู่ในกล่องนี่ <laughs> หลุดกับจีจานน้อมตัวเห็นหลุดนะ นั่นดิ เอากันลงทางสั้นแล้วปลอดภัยแล้วครับผมกันเดียวจังสั้นแล้ว เอารุ่นแต้มต่อไปครับผมจะเป็นจังได สิหมานต้นหนึ่งบ่ แต้มแรกครับผมพี่น้อง ผมย้ายไม้มาเด้อครับเด้อก็บ่ได้ย้ายไม้ครับขยับมาจากเก่า ลุงย้ายใส่ต้นนี้ครับผมพี่น้อง ประมาณต้นนี้แหละครับ วันนี้ผมจะยับมาอีกฝั่งหนึ่งครับผม จานน้อมยังอยู่หม่องเก่าด้วยครับอยู่ฝากพูดนะครับผม เดี๋ยวผมใส่ยานี่ โอ้ใส่ต้นนั้นครับผมใส่ต้นนั้นมันยานี่พี่น้อง ใส่ต้นนั้นครับผม เดี๋ยวผมจะมาใส่ต้นนี้ครับผมแถวนี้ นี่ครับนกป่า นี่นกป่าเรียกอยู่นี่พี่น้อง เอารุ่นแต้มสองของเจ้า บิ๊กต่อครับผมจะเป็นสีมานต้นหางว่าพี่น้อง หาเบื้องต้นใส่ครับ เจ้าบิ๊กต่อ โอ้โหนี่แหละครับผมพี่น้อง เรียกอยู่ นะเรียกแล้วคู่ครับผม นกป่าเขาบ้าบอก เรียกกันสี่หาความครับผมแล้วก็คู่เลย เงียบระบาดนี่ เงียบแล้วพี่น้อง ลงไปครับผม เจ้าบิ๊กตัวนะครับ ก็เงียบ ก็เงียบพี่น้อง คู่แล้วเงียบ งานเรียกกันคำหนึ่งครับผมแล้วก็เงียบอีกแล้ว นกเสียงนกป่าอยู่นี่ ก็เงียบ เรียกอยู่ครับเรียกอยู่ เรียกอยู่ เรียกแล้วเรียกแล้ว นี่ครับนกป่า นกป่าอยู่นี่ อยู่ไกลๆนะครับพี่น้องไม่ได้อยู่ไกล โอ้นกป่า นกป่านุ่นแล้วคัดครับผม โอ้ เจ้าบิ๊กต่อผมก็เงียบ คือบ่เถียงโอ้เถียงอยู่เถียงอยู่ เอาแล้ว เถียงอยู่ โอ้ รุ่นแต้มสองครับของเจ้าบิ๊กต่อพี่น้อง สิดึงนกปลาลงบ่ เอา นกป่าบ่เถียงบ่สู้เจ้าบิ๊กต่อเลยครับบาดนี้พี่น้อง เงียบกิ๊บ มีแต่เสียงตัวเดียวโคโลเลย จารย์นอมย้ายแล้วเด้อครับย้ายขึ้นไปเทิงๆพุ่นครับผม เดี๋ยวผมว่าสิคันเบิ่งสถานการณ์คันบ่นั่นก็สิได้ตามขึ้นไปพุ่นแล้วครับผม ตอนนี้บ่มีนกป่าสู้เลยแต่ว่าน่าจะเฝ้าอยู่ครับพี่น้อง เพราะว่าเจ้าบิ๊กต่อ เรียกเรื่อยๆครับผม นกป่าบ่สู้ครับผมตอนนี้หนีแล้วเงียบแล้ว เจ้า บิ๊กต่อก็เฮ็ดโกโซอยู่ บ่ปากครับผมไปผมพาย้ายไปหาจารย์นอมครับผม คันมีหม่องใส่ก็สิใส่คันบ่มีหม่องใส่ก็สิ ปิดคลิปเลยครับผม ครับผมก็จารย์นอมว่า นกเข้ากันพอดีเขาเจ้าไปใส่บ่วงรัดใส่บ่วงซั่นพาเข้าไปว่าซั่น นกแตกซะออกมา เบิดสิทธิ์เลยพี่น้องก็คงต้องสรุปคลิปแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ แต้มเดียวครับผม จาก เจ้าบิ๊กต่อครับผม <laughs> จารย์นอมจารย์นอมจะเลยจารย์นอมแล้วเจ้าบิ๊กต่อ
ว่าอยู่
เจ้าบิ๊กต่อครับผมจัดแต้มหนึ่ง
ต้มกันแล้วงาน
พี่น้องเพิ่นฮู้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว พี่แต่จารย์นอมแล้วครับถึงตัวนี้เจ้าบิ๊กต่อครับจัดแต้มแรกแรกหมาไหนแล้วก็มีแต้มเดียวแล้วครับพี่น้องไม่สองกันบ่สู้เลยครับนกป่าเข้ามาแล้วก็มาเฝ้า สุดท้ายก็ บินออกครับผมไปไล่ออก เอาครับสำหรับคลิปนี้ผมกับจารย์นอมก็ต้องขอตัวลาพี่และน้องไปก่อนครับผมเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องว่าสิพาไปใส่ ตัวใดออกแล้วก็สิหมานบ่หมานครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับจารย์นอมครับสวัสดีครับ